พี่มัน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 ไม่ใช่อย่างนี้ครับ
มา
มันมันง่ายเกินไปแล้วพี่มันแค่วิ่งขวามันแซงรถอ่ะพี่
ไม่ไปยังไง ที่ไปเก่ง
มันง่ายเกินไปแล้ว
ก็ผมก็ถามเขา
มันมันง่ายเกินไปแล้วพี่พี่หมวกเบอร์อะไรอ่ะ
ถ่ายได้ไม่เป็นไรถ่ายได้นี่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 
อืมมันสดๆแล้วมันมันไม่ใช่แล้วพี่
เอาเลยเอาเลยนี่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  เออไม่เอา
เออ
ถ้างั้นผมจะออกไปสั่งทำไมแล้ว
แล้วรถมันจอดอยู่อ่ะมันจะให้แซงตรงไหนอ่ะแซงซ้ายคุณขับได้ไหมคุณขับได้ไหม
นู่นไปนู่นไปนู่น
ฮะ
รถก็ติดพี่
ผมถามว่าถ้าคุณคุณขับคุณขับแซงซ้ายได้ไหม
ไปไป ไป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 
มันไม่ใช่แล้วพี่
ไม่ใช่ก็ผมอยู่ฝั่งนู้น
เอาคืนมาเอาใบขับขี่คืนมาเลย
ไม่ได้ไปเสียโรงพัก
เอาใบขับขี่ไม่เสียงั้นหรอพี่เอามาคืนมา
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เพราะผมเอาไปบัตรแล้วไม่ได้ไป
เอาคืนมาเลย พี่เอาคืนมาเลยมันไม่ใช่แล้วพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หาหากินอย่างนี้มันไม่ใช่พี่
ไม่ได้พี่พูดอย่างนี้เนี่ยถ้าผมจ่ายกินได้ยังไงอ่ะ
แล้วมันผิดตรงไหนแล้วแซงรถอ่ะแซงรถแซงขวาแซงขวามันผิดเหรอพี่เอาคืนมา
ก็นี่ไงผมเอาไปสั่งแล้วไม่ได้ไม่ได้ไป ไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่ยอมอ่ะยังไงผมไม่ยอมวันนี้ผมไม่ยอมแน่ผมน้องผมโดนมาหลายครั้งแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เอาไปไปไปเข้าโรงพักเลย
น้องผมโดนมาหลายครั้งแล้วพี่เอามา
ไปไปเข้าโรงพักเลยเดี๋ยวผมไปส่งที่โรงพักเลย
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ไปโรงพักตรงเนี้ยมันเสียเวลางาน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
เอาคืนมา
ก็ผมก็บอกเขาจะเอ้ยมาอยู่ขวานะผมออกไปสั่งให้นะ
มันจะขวายังไงก็แซงรถมันจะขวายังไงที่ไอ้วิ่งขวาจริงๆไม่เรียกอ่ะฮะ
ไม่ได้ ทำไมผมเรียกทุกคันเหรอ
มันไม่ใช่พี่มันสุดๆแล้วพี่วันเนี้ยมา
ไม่ได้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 
น้องผมโดนหลายรอบแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
พี่
ไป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 
น้องผมวันเงินเงินเดือนรายวันวันละสองร้อย
ไม่เกี่ยว
มาโดนพี่สี่ร้อยสามร้อยมันไม่ใช่แล้วพี่เอามา
เฮ้ยจะทำอย่างนี้ดิจะทำอย่างนี้ผมออกไปสั่งเรียบร้อยนะ
ไม่เอาไม่เอา
ไปไปโรงพักไปโรงพักเดี๋ยวผมไปสั่งไปที่ส่งที่โรงพัก
ไม่เอาเอามาเอาเอามาเอาคืนมาเอาคืนมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาใบขับขี่คืนมาพี่
ไม่ได้ไม่ได้แล้วรู้ได้ยังไงถามน้องเขาดิ
มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่น้องผมบอกอยู่มันไม่ได้วิ่งขวาวิ่งขวาก็มันก็ยอมรับ
ผมอยู่ฝั่งขวานะผมเดินตามนะผมเดินตามนะ
มันเพิ่งมาจะ มันไม่ใช่ก็มันบอกอยู่เนี่ยมันเล่นวิ่งเลนนี้
เลนตรงเนี้ยเนี่ย
ใช่
ขอบ
จะไปคิด
เลน
มันแซง
แค่นี้ผม
ที่สอง
รถ
ก็ถาม
พี่
มันแซงรถพี่มัน
น้องก็ถามว่าคุณรู้ว่า
ผมแซงรถมา
แซงรถ
ขี่ไหม
เนี่ย
มันแซงรถพี่
มันมีรถเก๋งที่ติดติดพี่เรียกอยู่อยู่
เอาไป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 เดี๋ยวที่โรงพักเลยไป
ไม่ไม่เสียพี่ผมไม่เสียผมไม่ยอมเสีย
ไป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 โรงพัก ไม่ได้ ผมไปส่ง
ผมไม่ยอมเสียพี่
เดี๋ยวไปส่งที่โรงพักเลย
มันจะง่ายเกินไปแล้วพี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่งั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ได้ได้เดี๋ยวผมไปส่งที่โรงพักเลยเดี๋ยวไปเสีย
พรุ่งนี้ ได้ออกช่องสามแน่มึง
ได้ได้
มันไม่ใช่มันหาแดกง่ายเกินไปแล้วอย่างเงี้ย
เออจะพูดอย่างนี้ดิหาเดียว
มันจริงๆพระพี่มันหลายคนที่พวกพี่อ่ะขับขวามาหมวกก็ไม่ใส่พี่ไม่เรียกอ่ะทะเบียนตำรวจเนี่ยไอ้รถอย่างเงี้ยพี่ไม่เรียกอ่ะ
ใช่มันไม่เรียก
ฮะ
ไปเลย
ขับขึ้นสะพานก็ห้ามขึ้นขึ้นพี่ก็ขึ้นกันแล้วพี่ไม่เรียกพวกพี่ด้วยอ่ะเออ ผิดมันก็ต้องผิดหมดอ่ะ ถ้าเป็นตำรวจแล้วมันเว้นวรรคมันไม่ใช่อ่ะพี่พี่ต้องทำเป็นตัวอย่างประชาชนดิ มันไม่ใช่
ผมไม่ส่ง
มันต้องเป็นตำตำรวจที่เป็นตัวอย่างพี่ไม่ใช่อย่างนี้
ใช่คุณก็พูดมันดีๆสิ
เพราะผมก็พูดดีแล้วเนี่ยพี่ก็มาดิเอาคืนมาดิแล้วก็จบกันไป มันหลายครั้งแล้วพี่ผมโดนอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วน้องผมเนี่ย
ไปไปไปเข้าโรงพัก
ไม่ไปเสียเวลางานพี่เวลางานผมผมขอเข้ามานี่ผมก็โดนหักนะเนี่ย ตายหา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 ทำงานนี่วันละสองร้อยพี่เรียกวันเดียวก็หมดแล้วพี่
ไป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 
พี่เอามาเถอะมันมันจะได้ไม่เสียเวลาพี่มันจะได้ไม่เสียเวลาผมจะรีบไปทำงานต่อ
ไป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  คุณพูดให้มันสวยดิ พูดไม่สวยแล้วนั่นน่ะพูดให้มันดีนะ
โอเค โอเคโอเค ถ้าน้องน้องผม
พูดให้มันดีเราเนี่ยพูดไม่ดี
อ่าถ้าน้องถ้าน้องผมผิด ผมโมโหพี่
ไปไปไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าน้องผมผิดผมขอโทษ โอเค
ไม่ใช่คุณพูดไม่สวยคนเราขอกันได้เนี่ยพูดมาถึงปุ๊บ
ผมโมโหผม อ่าอ่า
นะตัดไปเลยเอาไปส่งเนี่ยก็จะพูดต่างคนต่างพูดเนี่ย
โอเคโอเค ผมขอโทษอ่าอ่าผมขอโทษอ่ะ
นะ
ผมขอโทษ อ่าที่ผมพูดแรงไป ผมโมโหจริงเพราะผมโดนหลายครั้งมากเลยอย่างเงี้ย
มาถึงพูดให้มันสวยดิ
คือมันมันไม่ได้วิ่งขวาไง
ผมน่ะอยู่ขวานะแล้วเขาเดินมาเนี่ยผมเดินตามเนี่ยทำไมแล้วเริ่มนานนี่นะ
โอเคโอเค
รถพี่เรียกใช่ป่ะพี่เรียกรถรถเก๋งรถกระบะรถก็ติดยาวไปถึงนู่นอ่ะพี่
นะ
ใช่ รถมันก็จอดจอดชะลอให้พี่น้องผมมันก็แซงมา
รถมันก็จอดชะลอให้พี่เรียก
มันมันไม่ได้วิ่งขวาลูดมาสุด
ผมมาเนี่ยปุ๊บผมมาเลนที่สองเนี่ยปุ๊บเข้ามาตรงเนี้ยแล้วผมก็มาชิด
ๆ มันไม่ใช่แล้วพี่อย่างเงี้ย
ขอบเนี่ยแต่ผมยังวิ่งเลนที่สองอยู่ติดเส้นเนี่ยพี่มีรถเก๋งจอดอยู่
ไปแล้วไปครบร้อยเลยนะ
มีรถเก๋งจอดที่เรียกอยู่อ่ะ
ทีหลังพูดมันสวยไม่ใช่
โอเคโอเคผมเข้าใจผมเข้าใจผมผมโมโหอยู่
นี่อยู่เลนขวาผมเนี่ยอยู่เลนขวาอยู่เลนขวานะ
ผมโมโหอยู่
นะ
ผมโมโหอยู่คือผมโดนบ่อยมากเลย
เอาไปส่งด้วยเอาไปส่งด้วยเนี่ยต่างคนต่างเนี่ยนะ
ผมโดนบ่อยมากเลยอย่างเงี้ย ผมโดนบ่อย คือผมจะแซงแซงแซงรถที่จอดที่พี่เรียกเนี่ย พี่เวลาพี่เรียกทีคันหนึ่งนะ พี่เรียกคันหนึ่งเนี่ยมันจอดไปละเลนหนึ่งถูกไหม
จอดนู่นยาวนู่นพี่
อ่า มาจอดละยาวสามสี่คันเนี่ย ผมก็ต้องแซงขวาพี่จะให้ผมจอดร้อยพี่ตรวจเสร็จเหรอ มันไม่ใช่อ่ะ
เออ ผมมีงานมีอะไรต้องไปส่งพี่ลูกค้าเขาก็รีบด้วย
เออ แล้วอย่างเงี้ยน้องผมได้วันหนึ่งวันได้สองร้อยเนี่ยมาโดนพวกพี่เรียกอย่าง สาเหตุอย่างนี้นะมันหมดแหหมดเลยพี่
ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวผมว่าก็จะรู้เรื่องไหมดูเรื่อง
คุณพูดมันสวยดิพูด